ถุงนี้เหรียญห้าบาท เหรียญห้าบาทโอ้โหเขาล้างมาสวยมาก ค่ะล้างมาสวยมากจริง เหรียญห้าบาท ครุฑเฉียงค่ะ ครุฑเฉียงพศสองห้า สองสองและสองห้าสองศูนย์รับซื้อเท่ากันนะคะสองห้าสองสองกับสองศูนย์รับซื้อเหรียญละ แปดบาท เขาล้างมาสวยค่ะ เนี่ย อันนี้เขาน่าจะล้างเป็นน่าจะล้างถูกวิธีค่ะเขาถึงได้ล้างออกมาได้สวย ถ้าคนที่ล้างไม่เป็นไปใช้น้ำยา น้ำยาที่แบบว่าไปน้ำยาที่ไม่ใช่ล้างเหรียญอะไรเงี้ยนะคะที่ไม่ถูกต้องเหรียญจะออกมาจะเสียหมดเลยนะคะจะมีคลิปหนึ่งที่ป้านาเคยทำให้ดูนะคะเขาไปใช้น้ำยาล้างสุขภัณฑ์ล้างเหรียญเหรียญออกมาโหเห็นแล้วแบบ อยากจะร้องไห้เลยอะประมาณนั้นนะคะความรู้สึกจริงๆเลยเห็นสภาพเหรียญแล้วอืม เจ้าของเขาคงคิดเหมือนกันแหละเขาคงเสียดายเหมือนกันเลยเจ้าของเหรียญน่ะนะคะว่าไม่น่าเลยอะไรประมาณเนี้ย ไม่น่าไม่น่าล้างอ่ะ ก็แต่ล้างไปแล้วเขาคงแก้ไขแล้วแต่แก้แก้คงแก้ไม่หายเขาเอามาขายให้ป้านาถนะคะโอ้โหป้านาถเห็นเหรียญแล้วเป็นเหรียญครุฑหายากซะด้วยนะเหรียญครุฑที่เหรียญยอดนิยมด้วยเหรียญมีกระแสถ้าเป็นเหรียญอื่นๆนะป้านาถก็จะบอกให้เขาเป็นไปคืนกรมเลยคืนกรมเท่าราคาหน้าเหรียญหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทคืนกรมก็ได้หนึ่งบาท เนี่ยค่ะเหรียญห้าบาทเนี่ยเอาไปคืนกรมได้นะคะถ้าถ้าเหรียญชำรุดเหรียญดำเหรียญบิ่นอะไรเงี้ยไปคืนกรมได้ก็ได้ห้าบาท นะคะกรมเขารับแลกคืน เหรียญเก่าๆเหรียญใหญ่ที่ไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเอาไปคืนได้ถ้าไม่เก็บแล้วนะคะ ถ้าเก็บนะหาเก็บเหรียญสวยๆเหรียญดีๆอะค่ะเหรียญชำรุดไม่ต้องเก็บ เพราะว่าชำรุดไปไว้นานๆเขาก็จะผุแล้วยิ่งที่เหรียญที่มีไส้เหล็กอะนะคะไส้ที่เป็นเหล็กเหรียญสองบาทอะค่ะไส้เขาเป็นเหล็กไม่ใช่ไส้เขาไม่ได้เป็นทองแดงนะสองบาทหมุนเวียนสีขาวอะไส้เขาเป็นเหล็ก พอเขาเป็นสนิมข้างในนะคะข้างนอกเขาก็จะบวมจะผุ อันนั้นอะไม่ควรเก็บไม่ควรเก็บเลยเหรียญ สองบาทสีขาว ถ้าเป็นสีทองอันนั้นเขาไม่มีไส้ก็เป็นปกติไม่เป็นไรถ้าเป็นก็เป็นที่ผิวแต่ถ้าเป็นสองบาทสีขาวหลายคนจะจะเห็นใช่ไหมคะว่าเขา เขาบวม มีคนส่งมาขายตลอดเลยส่งรูปมาให้ดูเขาบอกว่าเหรียญแปลกหายากบอกไม่ใช่เหรียญเหรียญชำรุดเพราะไส้เขาเป็นสนิม นิกเกิลเคลือบเขาก็จะบวมออกนะคะถ้าเก็บไว้นานๆนะไส้จะผุแล้วถ้าเก็บไว้รวมๆกันนะสนิมเขาก็จะลามไปกินเหรียญอื่นจะทำให้เหรียญอื่นเสียไปด้วยค่ะไม่ควรเก็บเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะสองบาทสีขาวสองบาทสีขาวไม่น่าเก็บ เพราะ ก็จะเหมือนถ้าถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนเหรียญนิกเกิลของรัชกาลที่แปด เหรียญหมุนเวียนรัชกาลที่แปดที่เป็นนิกเกิลนะคะ ที่เขาผุเอ้ยขออภัยค่ะเป็นดีบุก เหรียญดีบุกรัชกาลที่แปดนั่นแหละก็ไม่น่าเก็บเหมือนกันเพราะเขาเป็นผุเขาผุหมด ก็จะเปรียบเทียบได้กับเหรียญสองบาทสีขาวของรัชกาลที่เก้านี่แหละเก็บไว้นานนะมีสิทธิ์ผุถ้าชื้นหน่อยนะข้างในข้างในบวมข้างในเป็นสนิมนะ ข้างนอกก็จะบวมเสีย ชำรุดไปเลย กร่อนไปเลยแหละ ค่ะ